ต่อไปก็ไวเบเนียมใช่ปะเขต iPhone ปีหน้า ทำจากไวเบเนียม
<laughs> โอ้ รวยขนาดนั้นแล้วเขาต้องการเงินไปทำอะไรอีก
ไอ้หน้า ใครต่อหน้าวะหน้าเมื่อกี้
เว้ยลงกันก่อนเว้ยลงกันก่อนเว้ย
ผมอยู่กับผมเออฮะ
อย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม
อย่าอยู่กับผมฮะอย่าอยู่กับผมผมมีพิซซ่าฮะเอาไปฟาดหัวมัน
ไอโยนดิเห็น
พิซซ่านะจ๊ะ เอาโยนสิโยนสิโยนแล้วเอามันอยู่ใดบัดนี้บักโยน
เขียนเป็นพิซซ่าสองกล่องเอาปะ
กินด้วยครับ กินด้วยครับ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ดิไอ้ดิ
ไปกินคนละชิ้นพอดีปะ
โอ้ยโดนยิงแล้วอะ
เดี๋ยว
ฮัลโหลครับ
เอากูก็สไลด์บ่ได้
เขาไม่ให้ดุ๊กด้วยหรออยู่ที่เทนโอ้เมื่อกี้เขตโอ้ทุกคนแหละ
เขตแทนพาคนมา
มีคนนะ
หาเขตอ่ะอ๋อบอท
เอาไป
ยืนเป็นเพื่อนกันเลย เฮ้ยแล้วมึ
คนเต็มเลย
งไม่ดรอกกระสุนจากอื่นบ้างเลยเหรอ
มีคนอยู่ข้างล่างนะแทน กำลังวิ่งขึ้นมา
มา
ผู้ใดตีอิหยัง
ผมเชิญเพื่อนๆมารับประทานพิซซ่ากันได้นะฮะ
เอ้าอยู่ตรงนี้มันคือแตกผู้ใดยิง โอ้เสียงเพลง ดังหายเลย
ไปเยอะ
ไข่มึงไอเนี่ย
มีเสียงเพลงด้วยเหรอ
ใช่
อืม
ฮะไม่เห็นได้ยินเลย
สองตัวสองตัว สองตัว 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 อยู่ทางคนน้ำนะ
ไปอยู่ฝั่งนั้นกันเนี่ย
สองตัวเอ้ากระสุนเบิด
ไปอยู่ฝั่งนู้นกัน เกียร์ใครอยู่ฝั่งนู้นกัน
ก็ช่างเขาว่า
<laughs>
ฝั่งนี้ก็มีคนเอ๊ะที่เจอไปคน
อีกตัวไปไปไปแล้ว
โอ้ว้าวว้าว ใครยิงอะแป๊ดแป๊ดแป๊ดอยู่เนี่ย ไม่ข้างล่างมีเสียงตีนเหรอ เอาบอท เฮ้ยบอทมันเจอแล้วมันอาห้าแล้ววะ อาห้า อันนี้หมดแล้วใช่ปะ เคยเรียกผมว่าเนี่ย
ทำไมมันเงียบอะหมดแล้วเหรอ
ลองมุดคอเบิ่งเผื่อมันอยู่
<laughs>
ก็รับไปเลยจะได้รู้มันยังอยู่ไหม เนี่ย ไม่มีใคร
แล้ว
มันมีเสียงตีข้างล่างมั้ง
มันอาจจะส่งไปคนอื่นก็ได้
นี่ใช่ปะ
หรอ
ไม่เอาตัวที่ใกล้สุดเลยดู ตึ๊ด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 อียาอ้อม
จึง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 
อ๋อ <coughs> ห้องบอทนั่นเลย
ทำไมผู้หญิง
เอ้ยพิซซ่าเต็มเลยว่ะ
ใช่ใช่ I have pizza
เอ๊ะ
เดินลงไปเลยก็ได้
เป็นเปลี่ยนแล้ว
ออกไงเอ้า
รถชนแล้ว
<chuckles> เราต้องไปหาทางเข้าเอง อืม
เอ้า
ไม่ทางออก
มันไม่มีชุดที่เป็น skin ว่ายน้ำบ้างเหรออยากมาว่ายน้ำเป็น
เอ้าตอนช่วงฤดูร้อนไง
เอ้ยนี่ไงเขตโอ้แทน
อ๋อ เนี่ย
เขตจะว่ายน้ำแล้ว
ใช่ใช่
ซื้อ skin ให้ดิ อย่าไปว่ายด้วย
ทำไม
ไอ้ที่ ทำไมไม่เก็บล่ะ ไม่เก็บเงินล่ะ เก็บเงิน ตายแล้ว
บางที
แทนเก็บเงินดิ
เข้าวงดีกว่าเว้ย
เอาอะไรไหม
ว่า
ปั๊มเงินกันแล้ว
เอ้าอันนี้หายไปเลย
เอาปั๊มเงินไม่ได้
ขี้เกียจรี
ปั๊มเงิน
เอ้า
แวะ
ไม่ได้
แวะ
เอ้า เออแทนทำไมไปอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
เออทำไมมันเปลี่ยนเหรอ มันเปลี่ยนนี่หว่า
เออนั่นสิ ปกติมันอยู่เทิงพุ่นนะ
มันน่าจะโกงเกินมั้ง โกงเกินแบบ
มากูหนีเร็วโพดจั่งซี้เลย
ก็โหนสลิง
มันแบบพวกชาร์จบ้านอะมันเร็วเกิน
อ๋อ
แล้วมันทำให้ยืดทำไมวะยืดหัว จะได้อ๋อมันจะไม่ได้ไม่โกงเกิน
เอ้ยเอ้ย วงมา ขึ้นไม่ได้ <laughs> มันขึ้นไม่ได้จริง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้ไหม
คอนเทนต์คอนเทนต์ นี่คอนเทนต์ตกภูเขานี่
บอกว่าเลื่อนรถเลย
เนี่ยกลับมาอีกแล้วสมัยเราต้องทำแล้วป่ะ quest เนี่ย
ก็เลย
มันอยู่ในวงปะ ไม่มันจะนอกวงเลยดิ
3 นาทีอะแว้นรถไปแป๊บเดียวเองป่ะ
ถ้าไม่โดนคนอะได้หมด เดี๋ยวมาได้ไปซุปได้ได้
ทำ ทำบอทำใช่ปะไปด้วย
อันไหนอ่ะ
ครับครับครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ทำอะไรเหรอ
ทำ quest ทำ quest
ไปส่งพิซซ่าไปส่งพิซซ่าครับ
ไปส่งพิซซ่าไปเด็กส่งพิซซ่าก่อน ไหนกล่องพิซซ่า
เฮ้ยนี่ตน
เอ๊ะ รับยังรับยัง
ยังหนึ่งสองสามไปไปไป
ไป
รับไป
รถฝั่งนี้รถฝั่งนี้
ในรถ
มัน quest คือเขาเด้ไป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 
ไปด้วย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 
เราไม่มี quest เหรอ ไป
ไปไปมันอยู่ข้างหน้าเลยว่ะไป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 
อะไรวะ เดี๋ยวนะ
ไปยิงเอามันข้างหน้าเอา
เฮ้ยมันยิงเสาเพิ่งระเบิดนี่
ตรง mark เหลืองสมัย
เฮ้ย quest มา 5 นาที
mark เหลือง mark เหลืองไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเราลดแทนคันนี้เลยแทน
เราไม่ต้องสนใจสมัย
เราต้องออปติมัสพราม
mark เหลือง
ไม่รู้สึกจะไปโต
เฮ้ยคนนี่หว่า
เหลืองไม่ <laughs> ไม่สนไม่สนผมมา quest นะไม่สน
ไอ้เหี้ยคนไม่ต่อหน้าเลย
โทษที อย่ายิงยาง
<laughs>
อย่ายิงกันอย่ายิง
โอ้ยมันยิงยางอะ
รู้มากว่ะ
อย่ายิงกันอย่ายิงกันอย่ายิงกันนะผม
อุ้ยอุ้ย
ไม่ยิงมาเด็ก
อยู่ข้างล่าง
อย่ายิงกันอย่ายิงกัน ไม่เป็นไรสมัยได้แป๊บเดียว
น้องหนึ่งสวยพี่สวย
สมัยจับตึกได้ไหม
ได้
สวย
เฮ้ยเลยปะเนี่ยเอ้ย
ไม่ได้ใครไว้นะ
เอาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เลยตี้หนึ่งอ่ะ
ตกไหมตกไหม
อยู่ตรงไหนแทน
โอ้ทั้งเขา ทั้งเขา
เห็นครับ
เออเออเออโอ้
อ่ะ
ลบอยู่นี่
ไปเพื่อนแล้วสบาย
เอา เรียบร้อย
อย่าสอบอย่าสอบกูอย่าสอบกูอย่าสอบแอะ ตีหนึ่ง
เอาสมัยที่ลงมา โอ้แม่งช้าชิบปะ
ฮะ
เที่ยงขึ้น
นี่ไง
หัวแตกไปหนึ่ง
ไป สบายกลับมาคืนละ
เออเสร็จแล้วที ไปไงเฮียเขตอะ
มันอยู่ตรงหินเนี่ย
วิ่งมาเก็ตวิ่งมา
เรามี skill นั้นน่ะผมไม่มีไง
<laughs> ที่มี
แม่งเอ้ยลำบาก ต้องเป็นไรเดอร์จำเป็นอีกแล้วสินะ ไหนวะ
อย่างนี้
เพื่อนอยู่ไหนกันอะ
อยู่ไหนเดี๋ยวอยู่ไหนลูก
มันอยู่บนเขาอ่ะเขาเนี่ย
เอาจะแล้ว
โอ้ย
จะน็อกหนึ่ง
ยิงให้ด้วยแป๊บหนึ่งปั๊มยาก่อน
มันเพิ่มยาอยู่ในบ้านอะ
101
โอ้แรงแรงแรง
ทำไมรถน้ำมันหมดทำไม
อ่ะเรียบร้อย ไปเก็บแทนได้ปะ
ได้เก็บแล้ว
ได้ได้ได้ไปเจอกัน
ในวงไม่ได้เก็บชุดแทนได้เลยเนี่ย ได้หรือเปล่าวะมีคนหรือเปล่า
แยกย้ายกัน
เอาแยกย้ายเหรอฟันดีครับฟันดีครับ
101 ไหมล่ะ101 ไหมล่ะ เอาเลย ชุบเลยเดี๋ยวยิงกับพวกนี้เอง เจ็บปะน่า
วากาชิงาคิดาช ไม่มียาด้วยอย่างชอบเลย
นี่เทนนี่มีนี่อยู่ มีถังใหญ่อยู่
เราอยู่ใกล้ๆกันแล้วเราอยู่ใกล้ๆกันแล้วเพื่อน
เนี่ย เอาไม่ดี
ตีด้วยดิตีหางใหญ่ปะ
ไหนแทนวะ ส่งกับฟ้าแทน
มันไม่มีความเป็น
แทนไม่ได้ต้องการแล้วเนี่ยซื้อขนาดนั้น
น้ำเลย
<laughs> ไอ้แทนตีแล้วน่ะ
130น็อกหนึ่ง ไม่ต้องเล่น
มีอะไรให้เปิดไหมเฮ้ยสะกบทองว่ะ เอ้ยไม่เอานะเอาลูกซองดีกว่า
ที่เหลือไม่เจอที่เหลือน่าจะอ้อมสระข้างล่างอะแม่น้ำข้างล่างอะ ไม่มีเต็มพื้นที่แล้ว
วิถีเด็กแว้นเก่า
นี่ไงวงมาทางเนี้ย
มารับด้วยครับ โอ้รถไม่ออกเลย ข้างหลังกำลังตามมา
อาตุ
อ๋อ จะยิงไอ้พวกเนี้ย
ใช่ฟัง
ไหนพวกวงเหลืองอยู่ไหน
หาอยู่ ดูด้วยดูทางขวาด้วยนะ มันน่ะใช่ตรงนู้นปะเห็นไหม มีไหมแถวๆนู้น แถวนี้สงบปะ มันน่าจะไปขวา
นี่แทนนะ
ลงเนิน
นี่แทนนะ ไอ้ใครเนี่ย
นั่นโอเค
มันน่าจะไปแถวๆเนี้ย
จริงๆมันถ้ามันยิง
นั่นไง
ตัวนี้มา
มันควรยิงแทนแล้วนะ
นั่นไงนั่นไงยิงมาแล้ว
นั่นน่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้อยรับล็อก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 
โอเคตัวนี้โอเค
แต่มันน็อกเว้ยมันด่าเออมันน็อก
ไม่เคยโดนทุกเม็ดเลยว่ะ
มันไม่ตาย เอ้ย
วิ่งอีกวิ่งอีกมันยิงกันคือยังไม่ขึ้นเลย สวย
90
ไหน
หลังต้นไม้
แล้ว
ไดโนเสาร์วิ่งอะไรวะข้างล่างเนี่ย หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
มันดัก
ขอกระสุนระเบิดด้วยครับ กระสุนปืนกล
เฮ้ยมีเสียงรถแถวนี้
ข้างล่างดิ
อ๋อตรงนั้น
นั่นไงเจอแล้วจะล้มอ่ะ190เฮ้ยเขาโดดมาเขาโดดมา เขาโดดมาตั้งป้อมเลยตั้งป้อมเลย
ไดโนเสาร์โอ้ นี่เรียบร้อยไอ้หนุ่ม
อะไรของเขาอ่ะ
อะไรนี่
เจ็บปะน่ะ
ของใครเนี่ยของใคร
มันสองตีบวก
แล้วคนสุดท้ายอ่ะยิงหน่อยชุดดำ
ขี่รถไปแล้ว ไอ้เหี้ยปืนระเบิดดังโกงแหม
ใช่นี่แหละถึงบอก
กดมั่วๆไปก่อนอะ แทนนี่มงแทน
เอาเลยเอาเลย
แทนมง
ข้างล่าง อุ้ยอุ้ย
อะไร
ใครก็ได้สอนหน่อย สองคนสองคน
อะไรวะ
อยู่บนรถ
<laughs> ยิงแม่งเลย
น็อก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  มันขึ้น
โอ้ไอ้นี่
จะล้ม
อ่ะมึงจะขี่อะไรอีก
เอามันอยู่ไหน
มันตายแล้วดิมันตายแล้ว
เอาที่ตายแล้ว
เฮ้ยเห็นได้อันนี้มาวะสมัย
ได้ไหน
ปืนที่นายชอบเล่น นี่ไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยถ้าเขตเล่น
ปอกไปปอกไปปอกไปเอ้าเมื่อกี้มันมียาทองไม่ใช่เป็นอะไร
เหลืออยู่คนเดียวเมื่อกี้
อ๋อ
มันใช้กันไปแล้วไงเรายิงมัน <laughs> มันไม่โดดเข้ามาหรอกมันกดยาทองมันโดดเข้ามา
ดองดองดอง
ครับ
เออมันค่อยอย่างนี้หน่อยมีคนเล่นเป็น แต่คนจะไม่รู้จักความน่ากลัวของปืนระเบิด <laughs> คนเซิร์ฟนี้นะไม่ถึงเซิร์ฟนี้
ปึมปึมปึม
เนี่ยเขายิงกันตรงเนี้ย ก่อแตก จะน็อกอ๋อใครลาดวะ
นี่ไงไอเคเดอะเอ
ลาดคืนบ้าง
เค ไอเค ไอเคว่ะไอเค
อยู่ตรงสะพานอะสะพานข้างล่าง เหมือนเห็นแล้ววะ รีบเข้าวงนะ ไปเจอ
เฮ้ยเราต้องเข้าวงด้วยว่ะ
ไปแบบให้เขาเห็น
ใช่ เห็นปะ
ไหนรอ
ได้แล้วได้แล้ว
แอบ
ไอ้ ไม่เกมนี้มันง่ายจัง
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงข้างบน ไม่ใช่ข้างบนเหรอ
เอ้าเกาะอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ
ใช่ แต่น่าจะยึดแล้วปะ ยึดแล้ว วงเหลืองอยู่บนเนี้ยอยู่บนเขาปะเนี่ย มีคนบินข้างหน้า
นั่นไง บินกันเต็มเลยข้างบนอ่ะ
เนี่ยบินลงมา มีตัวบินมาซ้ายอ่ะอยากได้ตัวบินมาซ้าย
ไป
มันอยู่บนยอดฮะ
เลยมาเลยมาเลย
ยังไม่ได้ยินเสียงเท้า
อุ้ย
โอ้โหมันรอด
มันก็ได้อยู่
เกือบมีคนดับอนาถ
เฮ้ยวงกลับหลังดีกว่าวงกลับไปหาเตน อันนี้เราวง
มันมีคนบนยอดอ่ะยิงได้นะ
ไหนยอดไหน
ยอดนู้นนะลงมาแล้วสไลด์ลงมาแล้ว เนี่ยไอ้ตรงนี้
แทน
ข้างล่างนะข้างล่างเนินเนี้ย
เห็นป่ะแทน เห็นป่ะ
ใครบิน ยังมีคนบินเข้าวงอยู่เอาตายเลย โดนวงแดก
นี่
เอา
โอ้ยดูน็อกโซนเต็มเลยอ่ะ ดูดิ
นี่ขับรถอยู่ข้างล่างอ่ะ
<laughs> ไหน ไม่อยู่ไม่อยู่ไหน
มีขับรถอยู่ข้างล่าง
เอ้ยมีคนขับรถมาเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
คันนั้นแหละคันนั้นละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ ดีดบ่ฮอด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ระวังตกนะสแมัชไป <laughs> ตกที่สูงนะ
ไหนมันอยู่ไหน
ไปทางนี้
มันขับออกจากวงไปแล้วบอกเอ้ยไม่ออก
ไปนี่ไง น็อก
คนสไนด์
เจออีกคนเจออีกคน
ไม่อยู่กันเดียว
มันโดดอ่ะ
เห็นปะ
ไหนวะ
ไม่
อ๋อนู่น
น็อก
ไม่มีแมสเลยวะ
ไม่รู้สึกเหมือนมีคนมาหา
รู้ไหม
รู้สึกเหมือนมีคนมาหา
เออใช่มีคนจริงๆด้วย
นี่เสียงตีน
อุ้ยอุ้ย
ต้องดูคนเต็มเลยดู
คนเต็มเลย ชิบหายแล้วไม่ได้อยู่ในวงด้วย
อ๋อ
เมื่อกี้มีเสียงตีนข้างหน้า
นี่เนี่ยข้างล่างข้างล่างเนี่ยวิ่งตามมา มันวิ่งเข้าวงอ่ะมันวิ่งเข้าวงมันวิ่งเข้าวงใครก็ได้ยิงเลยเขตยิงเลย
คลมยิงขู่ยิงขู่
หลัง
เข้ามา
โดนไป180
พี่เข้ามาดิครับ
ตัวกะโหลก
ของใครดิ
ตายแล้วเพื่อน
ไม่รู้อุ้ยเต็มเลย
โอ้
รู้แล้วของใคร เออผมอยู่ต้นไม้อะ
มันไม่ล้มอ่ะตัวนั้นอ่ะ
วิ่งรอบบ้านเพื่ออะไรวะ
อยู่บนอยู่บน เจ็บแล้ว
น็อก
โอเค
ไม่นี่ตัว เนี่ยมึงจะมา ชุบ
หัวแตกปะเนี่ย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 
ใส่ก่อน
แป๊บหนึ่งนะ
ผมคานมาไกลมาก
กี่คนเนี่ยสองคน
ชุบแทน ชุบแทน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 คนหนึ่ง
แทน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  กระแทกหน้าแทนไปหนึ่งที
มีกระโดดไหม
งงเมื่อกี้ เลือดแต่ละคนมันไม่ลดเลย
แม่ ซือแมทฟิวเลย
นี่แหละความน่ากลัว ไอ้ชุบมาชุบมา
วงนี่หว่า
อยู่หน้ารถหน้ารถ
ตอนนี้มี
น็อก โดนไป99สวย
นี่ เป็นระเบิด
ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะโอ้